ออสการ์เนี่ยประกาศรายชื่อมาแล้วก็สร้างดราม่าทันทีทันควันเหมือนกันนะ ประเด็นหนึ่งที่โดนพูดถึงมากๆเลยก็หนังเรื่อง Emilia Pérez นี่แหละ ที่โอ้โหปีนี้เข้าชิง สิบสาม ตัว เยอะที่สุดในปีนี้นะ แล้วก็สาขาสำคัญเหมาไปหมดเหมือนกัน
อืม อืม
มันก็เกิดคำถามว่าตัวหนังเองเนี่ยผู้กำกับเป็นฝรั่งเศส แล้วก็ได้เข้าชิงภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยม เป็นตัวแทนฝรั่งเศส แต่ท้องเรื่องเป็นเรื่องของคนเม็กซิกัน แล้วก็ดาราเนี่ยไม่มีใครเป็นเม็กซิกันสักคนเดียวเลย โดนถล่มตั้งแต่เรื่องราวของการใช้ภาษาว่าไม่ถูกต้องคนที่เป็นคนเม็กซิกันฟังแล้วก็แบบแสลงหูเลยทีเดียว
อืม
หรือแม้แต่เนื้อเรื่องที่เขาใช้คำว่าผิวเผินน่ะ เล่าเรื่องย่อนิดนึงกันนะ Emilia Pérez เนี่ยมันเป็นพูดถึงเรื่องของพ่อค้ายาคนหนึ่งที่แบบเป็นพ่อค้ายาที่เบอร์ใหญ่มากในเม็กซิโกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบโหดร้ายมาก แล้วก็วันหนึ่งก็คืออยากจะหลุดพ้นไปจากตรงนี้ ก็เลยวางแผนกับทนาย ผ่าตัดเปลี่ยนเพศเป็นผู้หญิง แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่น
อ๋อ โอ้ เนื้อเรื่องน่าสนใจ
อ่า แต่เนี่ยแหละคือเขาบอกว่าสิ่งที่หนังตัวนี้เป็นน่ะ มันคือการหยิบประเด็นสังคมที่กำลังดังอยู่อะมาเล่นเรื่องเพศสภาพ เรื่องสิทธิมนุษยชน เรื่องผู้อพยพย้ายถิ่น เรื่องการค้นหาตัวตนของเพศสภาพนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันเป็นมาตรฐานออสการ์เป็นจริตที่ออสการ์ชอบอะแต่ถ้าหนังมันทำได้ดีอะคนดูก็จะมีปัญหา แต่ตอนนี้คือหนังมันก็มีจุดอ่อนเยอะมากที่เขาบอกว่าหนังมันผิวเผินเบาบางมาก การพูดปัญหาเรื่องการค้ายาเสพติดก็บางมาก ไม่น่าสนใจเลยเป็นอะไรที่คนรู้ๆอยู่แล้วไม่ได้เจาะลึกเหมือนที่ Sicario ทำได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ซึ่งมันเลยกลายเป็นว่าเป็นหนังที่มาตรฐานต่ำกว่าหนังออสการ์เรื่องอื่นด้วยซ้ำไปอย่างเงี้ยซึ่งเรายังไม่ได้ดูนะ
อืม
เราก็รอดูอยู่เหมือนกันเป็นยังไง เพราะนี่คือหนัง Netflix แต่ว่ามันเป็น Netflix ที่ฉายเฉพาะบางประเทศในบ้านเรายังไม่มีแล้วกัน
อืม
รวมถึงการแสดงอย่างที่บอกเรื่องภาษาเป็นประเด็นมาก เพราะว่าทุกคนเขาบอกว่าคนที่พูดเม็กซิกันแบบ native tongue อ่ะ ภาษาถิ่นเขาอ่ะ รับไม่ได้เลยว่าเรื่องนี้แบบเหมือนไปล้อเลียนเขาอ่ะ
อืม
รวมถึงการใส่ความเป็นหนังเพลงลงไป
อ้าว เฮ้ย จริงเหรออันนี้ช็อกกว่า
เออ ใช่ มีฉากร้องเพลงเหมือนโจ๊กเกอร์เลย แล้วทุกคนก็มองว่าใช้คำนี้เลยนะ
เฮ้ย
เพลงอะไรวะ ที่แบบความเป็น musical ไม่ได้แบบไม่ได้ติ่งหนึ่งของ Wicked เลยอะซึ่งนี่เข้าชิงเพลงสองเพลงนะ เข้าชิงเพลงยอดเยี่ยมสองเพลงนะ ก็เลยเกิดคำถามมากมายแล้วกัน แต่เราอยากดูก่อนแล้วกันถึงจะค่อยฟันธงว่าหนังมันเจ๋งจริงหรือเปล่า มันสมควรได้หรือเปล่า แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันคือประเด็นสังคมที่กำลังร้อนแรงอ่ะ เขาเปรียบเทียบเรื่องนี้เหมือนกับหนังเรื่อง Crash
Crash
ใช่ ที่ได้ออสการ์ไปเหมือนกันไง คือเล่นประเด็นสังคมเลย
อ่าอ่า
เรื่องเหยียดผิว เรื่องอะไรพวกเนี้ย กลายเป็นนั่นแหละ กลายเป็นเหมือนเป็นจริตของออสการ์ที่แบบเอาออสการ์ชอบใช่ไหม เอาแบบไหนอะ มี checklist หมดเลย ออสการ์ชอบอันนี้ใช่ไหม
อ๋ออ่า
ตอนนี้ยุคนี้
เรื่องใต้ดินก็มีอ่าเรื่องใต้ดินก็มีความกดทับ
ต่างด้าวเออ ต่าง ต่างด้าว
แปลงเพศหลบรอบบางอย่าง
อา พ่อค้ายา เอามาปัญหายาเสพติดมา ติ๊กติ๊กติ๊ก
เออ
จัดให้หมดมาขยำรวมเป็นหนังเรื่องเดียวกัน
จริงจริงจริง
แล้วส่งให้ออสการ์ดู
จริงเหมือนเราดูไอ้หนังหลายๆเรื่องมารวมๆกันนะ
<chuckles>
มีหลายวงการหลายรูปแบบที่เข้ามาเกี่ยวข้องในหนังเรื่องเดียว combo ออกมานะหุยแล้วแบบเป็นหนังเพลงด้วยซึ่งประหลาดขึ้นไปใหญ่ คือมันจะไม่ผิดอะไรเลย ถ้ามันไม่เข้าออสการ์ ปัญหาคือเราไม่เคยเห็นหนังออสการ์แปลกๆที่แบบรวมๆมีหลายๆแบบรวมๆกันมาอะไรเงี้ยไม่ค่อยเห็นแล้วกัน
คือ มันก็พูดยากนะ มันก็มี Everything All at Once ที่ประหลาด
อืม
แต่เรารู้สึกว่าพอเราดูเราพิสูจน์แล้วว่าแก่นมันเจ๋งไง
อืมอืมอืม
ไอความฉูดฉาดก็เรื่องนึง แต่สุดท้ายแก่นมันคือหนังดราม่าชั้นยอดอะไรเงี้ย ซึ่งก็เลยไม่แน่ใจนะ ขอพิสูจน์ก่อน ถ้ามีโอกาสไม่รู้จะได้ดูไหมนะ Netflix ไทยไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า คงไม่ได้ดูในโรงอะไรแน่ๆนะ ทีนี้ดราม่าที่สองที่ตามมาก็คือ ผู้กำกับอย่าง เดนิส เดวานูฟ จาก Dune Part ทู เนี่ยไม่ได้เข้าชิง
อืม
หนังอะได้เข้าชิงนะ ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้เข้าชิง แต่ผู้กำกับไม่ได้เข้าชิง
ซึ่งก็ดราม่ากันอีก
โห จอร์จโบลินออกมาเลย เพราะว่าเขาก็เล่นกับ
อ่าก็อยู่ในเรื่องนี่เอ้า
อยู่ในเรื่องด้วย บอกนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับกรรมการออสการ์เนี่ย มันเป็นอะไรกันไปแล้วเนี่ย ถึงขนาดแบบนี่ผมต้องเลิกแสดงหนังหรือเปล่าหรือเปล่าเนี่ย เพราะความผิดพลาดแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากการพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ย ทำไมไม่ได้เข้าชิงเนี่ย โอ้โห
คือตัวหนังเข้านะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ใช่
ตัวหนังเข้าแต่ว่าไม่ได้ถึงผู้กำกับ
ผู้กำกับมันไป โอ้โหก็เลยกลายเป็นกระแสหลายๆเรื่องนะ
อืม
คืออย่างนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมี Challenger อีกเรื่องนึง
อ่า
ที่ได้รับการชื่นชมเยอะเหมือนกันนะ Challenger เนี่ย แล้วก็ไม่ได้เข้าชิงแม้แต่ตัวเดียวเลย แล้วมันมีประเด็นไงตอนที่ในวันลูกโลกทองคำเนี่ย ตอนที่เขาประกาศผู้ชนะรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมสาขาเพลงหรือตลกเนี่ยที่ Emilia Pérez ได้เนี่ย ผู้กำกับของ Challenger เดินออกจากห้องประชุมทันทีเลย คือไม่รู้ว่าโมโหหรือว่าต้องเข้าห้องน้ำหรืออะไรก็ไม่รู้นะ
เหรอ
แต่คือแบบเดินออกเลย
คนมันก็หา หาช่องจะดราม่าเหลือเกิน
เออ ไม่แต่คือเขาเข้าชิงด้วยไง หนังเขาเข้าชิงด้วยไง ซึ่งก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าออสการ์คือเขาไม่มีชื่อเลยนะ Challenger ไม่มีสักตัวเดียวเลย อย่างที่เราเคยคุยกันว่าผู้กำกับภาพเนี่ยที่เป็นคุณสยมภูเนี่ย ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าอาจจะได้เข้าชิงก็ไม่เลย
เออเออ
รวมถึงถ้าพูดถึงว่าหนังเรื่องเพศสภาพนะ Queer ของ Daniel Craig ไม่ได้แตะสักตัวเหมือนกัน ไม่ได้เข้าชิงอะไรเลยเนี่ย เออ ก็เลยกลายเป็นว่าหนังเรื่องนี้มันได้รับความสนใจเป็นพิเศษแล้วกันที่แบบไปแย่งตำแหน่งหลายๆคนหลายๆตำแหน่งที่ควรจะเข้าหรือเปล่าแค่นั้นเอง นี่คือดราม่าที่เกิดจากรายชื่อรวมถึงที่เราเชียร์อยู่ก็คือหลานม่าเราไม่เข้าด้วย <chuckles>
หรือเออเราจะดูว่าเป็น conspiracy บ้างไหมคือ
การเมือง <chuckles>
เอออะไรเงี้ยโอ้มันก็คิดไปได้หลายแบบนะเนี่ยเซเลน่าอย่างเงี้ยเซเลน่าเนี่ยอาถ้าให้เปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆเธอก็มี
ใช่
movement ทางสังคมทั้งเรื่อง immigrants ผู้อพยพอะไรเงี้ยมันจะเหมือนไอ้ช่วงที่บรีลาสันที่แบบว่ามีประเด็นทางสังคมเยอะๆแล้วมีคนไปถล่มว่าเอ้ยมันไม่สมควรมันนู่นมันนี่เปล่ามันก็คิดไปได้หลายมุมอะนะมันก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรายังไม่เห็นไอ้ประเด็นเรื่อง
อืม อืม
ไม่ใช่คนที่พื้นที่หรือว่าไม่ใช่คนเม็กซิกันจริงเนี่ย แล้วก็อีกอย่างคือไอ้เรื่องสำเนียงเราก็อาจจะแยกไม่ออกด้วยซ้ำ
ไอ้เรื่องไม่ใช่เม็กซิกันเนี่ย บางทีอาจจะไม่ติดก็ได้นะถ้าสมมุติว่าหนังสามารถนำเสนอได้ถูกต้อง
อืม อืม
คือตอนนี้ที่เขามีปัญหากัน เพราะว่าเขารู้สึกว่า เขานำเสนอภาพของความเป็นเม็กซิกันน่ะ แบบผิด ๆ ในหนังเรื่องนี้
อืม
มันเลยทำให้เกิดความขัดแย้งว่า เหมือนผู้กำกับไม่รู้จักโลกของอาชญากรใต้ดินของเม็กซิกันจริง ๆ อะ แล้วคุณทำแบบเหมือน
อ่า ไม่ถึง
อ่า เออ ไม่ถึงอะ ใช้คำนี้ถูกเลย ไม่ถึงอะ ผิวเผินมาก แล้วหนังมันมีเนื้อเรื่องจริงจังไง
อืม
มันไม่เหมือนตอนที่ Spielberg ทำเรื่อง Terminal นะ
อ่า
คือตอน Terminal เนี่ย สร้างจากเรื่องจริงนะ ตัวละครตัวนั้นที่ติดในสนามบินมีจริงแต่
อ่า
ส Spielberg ไม่เลือกที่จะไปคุยกับเขาเลยด้วยซ้ำ
อืมอืม อืม อืมอืมน่ะ
เพราะเขาบอกเขาจะจินตนาการใหม่
ได้ คือเบสว่ามันมาจากแรงบันดาลใจอ่ะ มาจากเรื่องจริง
ใช่
แต่ไอเรื่องที่แวดล้อมอะไรเงี้ย
อืม
เขาจะเขียนเองอะไรเงี้ย มันก็พูดยาก เพราะสุดท้ายแล้ว Terminal ก็เป็นหนังสุดยอดในดวงใจของใครหลายๆคนเหมือนกัน มันก็ต้องได้ดูหนังก่อนละกัน
อืม
คือไอ้ครั้นว่าเขาจะดราม่าก็ไม่แปลกนะ ของฝั่งฮอลลีวูดอะไรเงี้ย แต่ว่าเราอาจจะได้รับแรงกระเพื่อมของดราม่าน่าจะน้อยแหละ ผมว่าไม่ได้เยอะ ถ้าหนังดีเราจะไม่รู้สึกอะไรเลยบางทีนะ ไอ้พวกเรื่อง
อืม
accent เราก็อาจจะสัมผัสไม่ได้ด้วยซ้ำ
อืม ไม่ใช่ๆคือที่เขาเทียบกัน
อะไรเงี้ย
เขาเทียบกันในปีที่ Crash ได้นะ แต่ Crash เป็นหนังที่เราชอบเหมือนกันไง
อืม เออ
<chuckles> อืม
เนี่ย พอเปรียบเทียบกับ Crash ใช่ไหม อ้าว แต่ Crash ก็ได้อะ ถ้าเรื่องนี้เป็นเหมือน
เออ
Crash ก็
ก็
บังเอิญกูชอบพอดีอะไรเงี้ย
อืม <chuckles> ใช่ ๆ แต่อย่างที่บอกว่า Crash มันก็แบบว่าเหมือนเป็นประเด็นที่ ถ้าพูดไปมันก็เชยอะ ประเด็นที่ใคร ๆ ก็พูดถึงกันน่ะ มันไม่ได้ละเอียดอ่อน ไม่ได้ลึกซึ้งเหมือนที่ Brokeback Mountain ปีนั้นไง
อ่า อ่า
เออ ที่แบบถึงมันจะเป็นเรื่องเฉพาะทางนะ แต่ว่ามันซับซ้อน มันเจาะลึกที่สุด อะไรเงี้ย ขณะที่ Crash มันเหมือนจับฉ่ายอะ อะไรดังอะ
อืม
จับมาใส่ในหนังอะ คงเป็นคล้าย ๆ กันน่ะเราว่าเรื่องนี้นะ
อืมอืมอืมเลยทำให้ อ่ะ มีประเด็น แต่ผมบอกตรงๆว่าถ้าตัดว่า Emilia เป็นหนังที่สมควรหรือเปล่า เหมาะสมหรือเปล่า มันก็มีหนังอีกหลายเรื่องที่ให้เราไปส่องนะ โอ้โห มีอีกหลายเรื่องที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจ Substance นี่แม่งเข้ามาได้ไง คือ Substance ไม่ใช่ไม่ดี แม่งดีมากแต่ไม่คิดว่า
อืม หนังแนวนี้
Substance จะมาไกล
เออ
และในพศนี้หนังที่เป็นแบบนี้จะเข้ามาอะไรเงี้ย มีอีกหลายโปรแกรมที่ผมรู้สึกว่าน่าไปส่อง ฉะนั้นเนี่ย โอเค Emilia เราจะยังพูดอะไรไม่ได้จนกว่าเราจะได้ดูมันแล้วกันนะ ตอนนี้ยังไม่เข้าใช่ไหม
อืม จริง ๆ มันเป็นหนังของ Netflix แต่ว่ามันเข้าไม่กี่ประเทศ บ้านเรายังไม่มี
อืม
ก็รอดู เพราะปีนี้หนังออสการ์เราได้ดูน้อยมากเลยนะ รอดู Real Pain กับ
อ่าเรียวเพน
น่าจะ Brutalist มั้งที่วางโปรแกรมเข้าฉายไปก่อนนะ
เรียวเพน
แต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ย ก็มี Substance ใช่ไหม Anora ที่เราดูไปแล้ว
อืม
แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกนะ
มี Dune A Complete Unknown
กำลังจะเข้า
Conclave
Conclave นี่น่าจะไม่แน่ใจว่าจะได้ดูหรือเปล่าเออ
อืม แล้วก็มี I'm Still Here Naked Boy
นี่ก็ยาก น่าจะไม่มีโอกาสได้ดูอ่ะ
เอ อยากอยู่แล้วก็
เออ
Wicked
วิกเก็ตดูไปแล้ว โอเค
เออ ซึ่งก็หลายๆเรื่องหาดูไม่ง่าย
นี่ก็เป็นดราม่าเล็กๆแล้วกันนะ ตอนประกาศชื่อ เดี๋ยวช่องเราเนี่ย เดี๋ยวค่อยทำนาย เดี๋ยวขอเก็บให้เยอะที่สุดก่อน ให้ได้ดูเยอะที่สุดก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำนายกัน
เออ แต่มั่นใจว่าสำเนียงเราฟังไม่ออกครับว่ามันดีไม่ดี
<chuckles> ว่าเพี้ยนแค่ไหน
อันนี้ อันนี้วิจารณ์ไม่ดี เออ มันเพี้ยนหรืออะไรเงี้ย
เออ
ฟังไม่ได้จริง
อ๋อ มีอันนึงถ้าเราจะจับได้เพราะหนังเรื่องนี้ในเนื้อเรื่องอ่ะ มีสถานที่ไทยด้วย
ๆอ๋อเหรอ
เพราะว่าตอนเหมือนตัวละครแปลงเพศอ่ะ ต้องมาทำที่เมืองไทยขึ้นชื่อเรื่องแปลงเพศ
อ๋ออ๋อเออโห
อ่า แล้วก็บอกว่าซีนนั้นนะ ซีนแปลงเพศอ่ะ นักแสดงก็หน้าตาไม่ใช่คนไทย
อ๋อเหรอ
<chuckles> คงถ่ายที่อเมริกาแหละ
แต่เมคเมคเมค
แล้วก็ เออ แล้วสำคัญสุดคือไปแคสพวกคนเอเชีย คนจีน คนอะไรเงี้ย มาเล่นเป็นคนไทย
อ๋อ เออ คนไทยจะโวยมาว่าแม่งไม่เห็นเหมือนคนไทยเลย
น่าจะเป็นซีนเล็กๆแหละเราว่าคงไม่ได้ซีนใหญ่หรอก
อืม
เออ ก็เลยอาจจะไม่ใช่ประเด็นเท่ากับความเป็นเม็กซิกันของเขา
ไม่คง อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวรอดูหาดูให้ได้เรื่องนี้ คือถ้ามันเป็นประเด็นไง ขอดูสักหน่อยว่ามันยังไงกันแน่
อืม รอไปดูแล้วกัน หนังดีไม่ดีก็ว่ากันอีกที เขาไม่รักอาม่ากันเลยในอเมริกา
แต่เราไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เบียดหลานม่านะ เรามองว่าการ์ตูนเรื่อง Flow เบียดหลานม่าไป
อ่า
เพราะว่า Flow เป็นของลัตเวียมั้ง แต่ Flow อ่ะมันไปเข้าชิงแอนิเมชันยอดเยี่ยมแล้วอ่ะ ทำไมต้องมาแย่งตำแหน่ง
เออ หลานมา
เออ ในภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมด้วยก็ไม่รู้ แต่เขาบอกว่าห้าเรื่องเนี้ย ห้าเรื่องที่เป็นหนังต่างประเทศยอดเยี่ยมอ่ะ เจ๋งทุกเรื่อง แสดงว่าปีนี้มันแข็งจริง ถึงเราจะเชียร์หลานมากแค่ไหนก็ตามนะ
เออ
แต่ถ้ามันสายแข็งก็ต้องยอมละ
ผมว่าในมุมหนึ่งนะหนังไทยปีนี้ที่เรา list กันตอนในเทปของสิบหนังปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เราคัดกันมาเผลอๆนะผมอยากให้วิมานหนามไปด้วยซ้ำมันมีประเด็นเรื่องรักร่วมเพศเออสิทธิความถูกกดทับบุญคุณบางอย่างความกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสังคมมันเป็นกลิ่นใหม่อ่ะ
ฝรั่ง เออ อืม แล้วมันก็ตีแผ่สันดานดิบมนุษย์
แล้วมัน ตี
อืม
เออแบบโอ้โหแล้วมันแบบชิงรักหักสวาทกันได้แบบเจ๋งๆอ่ะเลยชอบอะไรเงี้ย
เรานั่งดูพวกที่รีวิวนะของต่างประเทศนะ ที่ได้ดูหลานม่า คือทุกคนชอบหมดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่คะแนนแม่งยังแบบสูงอยู่เลยนะในใน
เออคะแนนสูงมากนะ
คะแนนสูงมากเลย
อืม เขา list กันนะว่าในหนังต่างประเทศยอดเยี่ยมเนี่ย หนังที่ทำเงินสูงสุดคือหลานม่านะ
เออ
รวมรายได้ทั่วโลกเนี่ยหลานม่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง ล้านดอลลาร์นะเว้ย
พันเท่าไหร่อ่ะ
สองพัน ล้านบาทไทยนะเออ
เออเออแม่งโคตรเยอะเลยเป็น all time high
ใช่ใช่ของปีนี้คือหนังพวกนี้คือเทียบไม่ได้กับหลานม่าเลย พูดถึงหนังยอดนิยมนะเออ
อ่า
แต่ว่าก็
ไม่ได้วัดตรงนั้นวัดที่
ไม่ได้ว่าตรงนั้น
กูได้ดู
<laughs> หรือเปล่า
กรรมกรรมการบอกกูได้ดู
<chuckles> เสียดาย เสียดายหลานม่า แต่ก็รอดูแล้วกันว่า
เออ
ขอดูอย่างที่บอกเก็บให้ได้เยอะที่สุดก่อน แล้วค่อยมาดูกันว่าเราเชียร์เรื่องไหนกัน
อืม